อ่าสวัสดีครับนะฮะผมหมอจุ๊บนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะจะมาดูลายมือกัน นะฮะ ลายมืออ่าเวลาดูลายมือเนี่ย <coughs> จะมีคนชอบถามว่า เมื่อไหร่จะรวย อ่าเมื่อไหร่จะรวยนะฮะคือ จริงๆแล้วมันดูได้หลายหลายแบบนะนะดูได้หลายแบบดูได้จากอ่าสีหรือลักษณะของเส้นวาสนานะเส้นธุรกิจนะหลายๆอย่างนะครับแต่อันนี้เป็นทริคอีกแบบหนึ่งนะฮะที่ใช้ดูได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า อาจจะดูได้ในบางมือบางรูปแบบของมือนะฮะที่มีลักษณะของเส้นเนี่ยที่ดูได้ นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นตัวอย่างมือนะครับที่มีเส้น ลักษณะแบบนี้ที่บ่งบอกว่าเมื่อไหร่จะรวยอ่านะฮะช่วงอายุเท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ เอาเส้นเนี่ยที่ทำไปแล้วนะครับ อ่าตรงนี้เป็น อันนี้คือลักษณะของเส้นชีวิตอ่าตรงนี้คือส่วนของเส้นชีวิตนะครับ อ่า ทีนี้อ่า จุดที่รวย นะฮะจุดที่รวยเนี่ยนะครับก็คือ มันจะเป็นเส้นครับนะฮะสำหรับมือนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะฮะก็คือเป็นเส้นที่วิ่งออกมาจากเส้นชีวิตนะครับ นะฮะแล้วไปชนไปชนเส้นวาสนา นะครับ หรือเส้นที่อยู่กลางมือนะฮะและเกิดเป็นลักษณะคล้ายๆกับสามเหลี่ยมที่ทิ่มขึ้นไปข้างบนนะฮะคล้ายๆตัว เอ นะครับเดี๋ยวผมจะทำเส้น นะครับเนี่ยจากมือนี้นะครับ นะฮะ นะอันนี้คือเส้นของมือของเขานะครับ อันนี้ทำให้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับ อ่า อ่านะฮะมันจะเป็นเส้นแบบนี้ขึ้นมานะครับอ่าสมมุติว่าตะกี้นะฮะตะกี้ยังมองไม่เห็นนะครับอ่า อ่าเราต้องมองดีๆนะฮะมันจะมีเส้นแบบนี้ นะฮะเนี่ยเส้นแบบนี้วิ่งขึ้นมาเนี่ยที่มาชนเส้นวาสนาตรงนี้ นะครับไอ้เส้นที่วิ่งมาอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นตัวบ่งบอกนะฮะว่าเนี่ยจะรวยแล้ว นะฮะจะรวยแล้วอ่านะครับทีนี้คือ แล้วมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะฮะอันนี้จะต้องวัดจากลักษณะของช่วงอายุนะครับ เอ่อเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมทำส่วนกลางก่อนเลยนะครับ ให้เราหาจุดนะฮะจุดกลางสุด นะครับ จุดกลางสุดของมือเนี่ยนะฮะคือจะใช้ในการวัดอายุนะครับ ลักษณะนี้คือการวัดอายุเนี่ยหลายๆตำราเนี่ยก็วัดไม่เหมือนกันนะฮะแต่เท่าที่ผมดูแล้วนะฮะก็คือ ให้วัดจากตรงกลาง นะครับ ตรงกลางอ่าคือเรา เราดูเส้นทั้งหมดนะครับนะฮะเส้นทั้งหมดตั้งแต่ส่วนนี้นะฮะส่วน นะฮะส่วนริมของมือตรงเนี้ยนะครับ ยาวไปจนถึงสันตรงนี้นะครับ แล้วดูว่าตรงไหนที่มันอยู่ตรงกลางอ่านี่ลงมาอีกหน่อยหนึ่ง อ่าลงมาอีกหน่อยหนึ่งอ่านะตีว่าประมาณตรงนี้แล้วกันอ่านะฮะตรงนี้ประมาณแถวนี้แล้วกันนะฮะไอ้ส่วนกลางมือเนี่ย นะครับ จุดเนี้ยนะฮะคืออายุสี่สิบปี นะฮะกลางมือเนี่ยนะฮะอันเนี้ยอายุสี่สิบปีนะฮะบางตำราก็ว่าสามสิบห้าปีนะฮะแต่ผมเท่าที่คำนวณดูมันประมาณสี่สิบปี นะฮะทีนี้รวยเมื่อไหร่อ่ารวยเมื่อไหร่ตรงนี้สี่สิบใช่ไหมครับ นะครับ อันเนี้ย เส้นมันขึ้นมาแล้วก็วิ่งชนเส้นวาสนาหรือเส้นที่อยู่ตรงกลางคืออาจมันอาจจะไม่ใช่เส้นวาสนา นะมันมีเส้นที่วิ่งเนี่ยอยู่ตรงเนินอังคารนะฮะตรงราบเนี่ยพื้นที่ราบเนี่ยตรงเนี้ย นะตรงที่ลุ่มเนี่ยนะครับ นะตรงเนี้ยพอมันมาชนปุ๊บอย่างเงี้ย เนี่ยแสดงว่าจุดเนี้ย จุดของเส้นเนี้ย เนี่ยคือรวย เนี่ยช่วงนี้เริ่มรวย นะฮะช่วงตรงนี้เริ่มรวยนะครับก็คืออายุประมาณเท่าไหร่นะครับก็คือประมาณตรงนี้สี่สิบนะฮะแล้วก็เราก็แบ่งนะฮะกะเกณฑ์โดยประมาณนะครับอันนี้ยี่สิบเนี่ยแถวแถวนี้ยี่สิบ นะนี่สามสิบตีประมาณสามสิบสองอ่ะ อืมสามสิบสองพอเขาถามมาว่า จะรวยเมื่อไหร่อ่าก็คือถ้าเส้นมันขึ้นมาอย่างเงี้ยหมายถึงว่าจะมีโปรเจกต์ใหญ่หรือมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะฮะซึ่งส่งผลให้เกิดความมั่นคงตามมานะครับเช่นอาจจะเป็นช่วงที่เปิดกิจการอ่าเนี่ยตอนนี้อายุสามสิบสองเนี่ยเนี่ยคือลายมือคนนี้บ่งบอกว่าเขาจะรวยตอนอายุสามสิบสองเท่าที่ดูเนี่ยลักษณะเป็นลายลายมือคนรวย นะคือคนที่มี มีอิทธิพลมีชื่อเสียงนะถ้าเกิดขึ้นมาเป็นแหลมๆอย่างเงี้ยก็คือมีอิทธิพลมีชื่อเสียงนะฮะเป็นคนดัง นะครับก็ เนี่ยช่วงอายุสามสิบสองนะเนี่ยสมมุติว่าเจ้าของมือเนี่ยเขาถามนะฮะว่าผมจะรวยเมื่อไหร่ครับอ่าช่วงอายุสามสิบสองนะนะถ้าตอนนั้นน่ะก็คือเขายังไม่ถึงยังอายุสามสิบอยู่ยังไม่ถึงสามสิบสองอย่างเงี้ยก็บอกว่าเนี่ยประมาณสามสิบสองเนี่ยนะครับจะมีโอกาสสำคัญนะครับอาจจะได้งานใหญ่หรือได้โปรเจกต์ใหญ่หรือเริ่มลักษณะของธุรกิจ นะฮะเริ่มอ่า เริ่มได้ทำโรงงานนะฮะหรือเริ่มได้เป็นตำแหน่งใหญ่โตหรือเริ่มออกจากงานนะครับมาสร้างธุรกิจของตัวเองนะครับซึ่งธุรกิจนั้นจะทำให้ร่ำรวยนะฮะคือในช่วงอายุสามสิบสองเนี่ยความร่ำรวยจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเลย นะพอสามสิบสองเป็นต้นไปเนี่ยเพราะมันขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ นะครับ ซึ่งถามว่ามีช่วงไหนบ้างนะฮะบางคนเนี่ยมันจะมีหลายช่วงเลยนะที่แบบว่าจะมีขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยแต่หลักๆแล้วอ่ะจุดที่รวยที่สุดหรือเด่นที่สุดมันจะอยู่ที่แถวๆนี้แหละฮะ เนี่ยมันจะอยู่แถวๆกลางๆมือนะฮะเท่ากับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะรวยช่วงอายุ อ่าสามสิบถึงสี่สิบประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะฮะเป็นช่วงที่รุ่งเรืองนะฮะหรือบางคนเนี่ยมาขึ้นแถวนี้เนี่ยแถวๆนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเส้นมีเส้นตรงนี้ก็มีเนี่ย เส้นตรงนี้ก็มีแสดงว่าในอนาคตมีโอกาสจะรวยทวีคูณอีกครั้งหนึ่ง นะพอสมมุติว่าช่วงสามสิบสอง นะฮะเนี่ยตรงนี้ก็มีเส้นอยู่เดี๋ยวนะฮะ อ่าขึ้นมาปุ๊บตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ตัดขึ้นมาตรงนี้ ปั๊บเนี่ยมีเส้นขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาสองช่วงเนี่ยเป็น เอ็ม แบบเนี้ยนะฮะแบบนี้ แถวๆนี้ก็มีเนี่ยเนี่ยแถวๆนี้ก็มีนะครับซึ่งบางทีอาจจะเป็นช่วงที่อ่าสมมุติเดี๋ยวผมแถวนี้อ่าเพราะช่วงนี้มันจะเป็นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่าจะเป็นแถวนี้เนี่ยตรงนี้ เนี่ยตรงนี้หนึ่งจุดละ อ่ามันจะมีอยู่สามช่วงของชีวิตเขานะฮะก็คือช่วงประมาณอายุยี่สิบกว่าปีเนี่ยช่วงอายุยี่สิบกว่าปีนะช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่ เด้งขึ้นมาทีนึงเป็นสามเหลี่ยมนะแสดงว่า ช่วงที่จบมาใหม่นะครับอาจจะได้งานนะฮะที่มั่นคง นะฮะหรือบริษัทที่มีตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเคได้เงินเดือนสูงนะฮะอันนี้ก็คือ ค่อนข้างประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะฮะหรือมีอาจจะเริ่มงานได้เร็วเอ่อตั้งตัวได้เร็วหน่อยนะครับพอประมาณสามสิบสองเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะอาจจะเริ่มทำกิจการใหญ่โตแล้วอ่าเริ่มลงทุนเป็นสิบล้านแล้วนะฮะถ้าส่วนตรงนี้อีกเนี่ย ตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะสั้นนะแต่ว่าอิทธิพลมันจะเยอะเพราะว่า มันอยู่ในช่วงที่อายุเยอะแล้วนะฮะถ้ามันยังขึ้นอีกเนี่ยหมายถึงว่ากำลังทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมันจะแรง นะถึงแม้ว่าเส้นมันจะสั้นไม่เท่าสามสิบสองก็ตามนะครับเพราะด้วยลักษณะทางกายภาพของมือเนี่ยเส้นแถวๆนี้มันจะมักจะยาว นะแต่ถ้าตรงนี้มันมีขึ้นมาอีกเนี่ย นะครับหมายถึงว่าเนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็น สิบล้านแต่พอมาตรงนี้อาจจะเป็นร้อยล้านแล้วนะฮะตรงนี้รวยแล้วเพราะว่าตรงนี้ถึงแม้สั้นก็ตามแต่ช่วงอายุที่ค่อนข้างเยอะแสดงว่ามีโอกาสจะเป็นเจ้าสัวเนี่ยลายมือคนคนนี้นะฮะก็คือ พอแก่แล้วก็ยังมีเส้นที่วิ่งขึ้นมาอยู่ดี นะวิ่งขึ้นมาชนกับเส้นวาสนานะฮะวิ่งมาจากวิ่งมาจากเส้นชีวิตนะฮะเนี่ยเส้นชีวิตเราต้องดูเส้นที่วิ่งมาจากเส้นชีวิตเป็นหลัก นะฮะแล้วถ้าวิ่งมาแล้วมันมีชนเส้นเส้นตรงกลางมือนะฮะซึ่งอาจจะเป็นเส้นวาสนาหรือเส้นอื่นๆนะหรือเส้นที่เกิดจากเส้นชีวิตด้วยกันเนี่ยนะที่วิ่งมาจากเส้นชีวิตด้วยกันเนี่ยนะแล้วมาชนเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย อันเนี้ยเป็นช่วงที่คนคนนี้จะร่ำรวยนะซึ่งการวัดอายุก็วัดเอาเองละกันนะฮะก็คือตั้งไว้ที่ตรงกลางก่อนนะฮะเป็น สี่สิบ ปีนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณมากนะครับหากชอบนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง YouTube หมอจุ๊บด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ